หมดปัญหาครับสำหรับท่านใดที่ใช้สังกะสีหรือว่าผ้าสแลมมุงเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเฮานะครับพ่อแม่พี่น้อง มันใส่ไปปุ๊บพอฝนตกถูกน้ำแน่มันก็สนิมขาดไว้นะครับ มัน ครับผมมีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาครับ เป็นกระเบื้องครับร่อนคูขนาด เมตร 20 คูณ50 เมตรครับ เป็นกระเบื้องร่อนคูนะครับ นี่ครับใส่ได้ โดนครับ
ครับ
ใส่จนได้กบสายข้าวแล้วครับง่ายๆครับ
ครับ สามารถเอาไปมุงหลังคาเอาไปอ้อมหัวกันสะได้ทุกอย่างเนาะครับผม
แมนครับสามารถใส่ได้เพื่อนครับ
ก็คือสำหรับสังกะสีนี่คันเพิ่นเอาไปใส่นี่มันสิเป็นจังไดครับ ช่าง
เอาไป มุงนะครับ
เอาไปอ้อมคันสมมุติว่าเอาไปอ้อมเลี้ยงกบนี่มันสิได้บ่ดนแม่นบ่
แมนครับถึกน้ำถึกลมมันก็เป็นสนิมแล้วครับ
ครับผม ครับผม ซึ่งมื้อนี้ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสิเป็นกระเบื้องมือสองเนาะครับผม ตัวนี้สิเป็นไส้เท่าไหร่นะครับสร้างเมตร20
เมตร 20ครับ
กว้าง50เซนเนาะครับ คันสมมุติว่าเขาเอาไปอ้อมนี่ระยะการอ้อมนี่มันสิใส่ระยะเท่าไหร่ครับ สมมุติเราเอาไปอ้อม เฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงกบเลี้ยงหยังนี่ ระยะ2 เมตรสิใส่อยู่5แผ่นเนาะครับผม
ครับ
สำหรับความหนานี่อยู่เท่าไหร่ครับสร้าง5 มิลเนาะครับแม่นบ่
แมนครับ
ส่วนใหญ่สิเป็นตาสร้างเนาะ
ครับขาสร้าง
ครับผมว่าง่ายๆคือรับประกันว่า ได้ดีแน่นอน
ใส่ได้โดนแท้แน่นอนครับ
ใส่ได้โดนแท้แน่นอนนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณช่างดิวครับผมวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ